สวัสดีค่ะ พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันพุธที่ 29 พฤษภาคม พศ 2567 เป็นยังไงบ้างคะ ก็จะสิ้นเดือนแล้วอีก 3 วัน วันนี้ใจเกินร้อยก็ยังพักวงอีก 1 วันนะคะ แต่ซอแอนวันนี้มีคิวงานที่กรุงเทพค่ะ เมื่อเช้าซอแอนก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานนะคะว่า วันที่ 29 พฤษภาคม 2567 มาสนุกด้วยกันเยอะๆนะคะ ร้านไปกันใหญ่เกษตรนวมินทร์กรุงเทพค่ะ วันนี้ซอแอนขึ้นเวทีประมาณ 23:30 น.ถึง 1:30 น.ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ซอแอนกันเยอะๆนะคะ ใครที่อยู่แถวกรุงเทพหรือปริมณฑล ก็ไปให้กำลังใจกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับงานหน้าเวทีกันด้วย ส่วนใจเกินร้อยนะคะ ก็วันนี้ก็ยังพักวงอีก 1 วันนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ซอแอนกันด้วย เมื่อวานซอแอนมางาน OTOP SME กาญจนบุรีอบจแฟร์ ลานข้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ปังมากๆเลยแม่ๆ ถ้าดูจากในภาพที่ซอแอนโพสต์นะคะ คนแน่นมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากลงเวทีนะคะ ซอแอนก็ได้โพสต์ขอบคุณนะคะว่าขอบพระคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีที่ให้โอกาสแอนอรดี และทีมงานอรดีแบนด์ได้มามอบความสุขให้กับทุกท่านในงานโครงการมหกรรม OTOP SME มรดกภูมิปัญญา สินค้าชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2567 อบจ.แฟร์ขอบคุณที่มาร่วมสนุกด้วยกัน ไว้เจอกันใหม่นะคะ #แอนอรดี #อรดีแบนด์เมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ปังมากๆ บอกแล้วถ้าซอแอนไปงานไหนก็จะปังแบบนี้ทุกงานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ๆท่านใดที่อยู่แถวกรุงเทพก็อย่าลืมไปให้กำลังใจซอแอนกันด้วยนะคะ รับรองได้ไม่ผิดหวัง ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดี ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ